หวัดกาฬสินธุ์และท่านที่สิบสองคุณเพ็ญประภาทินโพวงศ์เรียนเชิญทั้งสิบสองท่านในชุดที่หนึ่งถวายปัจจัยไทยธรรมแด่พระสงฆ์เรียนเชิญครับ และในชุดที่สองเรียนเชิญท่านหัวหน้าส่วนราชการสิบสองท่านถวายปัจจัยไทยธรรมแด่พระสงฆ์ ตามลำดับดังนี้ครับลำดับที่หนึ่งเรียนเชิญท่านสนั่นพงษ์อักษรผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ลำดับที่สองเรียนเชิญท่านสงกรานต์เข็มสิริ ผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดกาฬสินธุ์ลำดับที่สามเรียนเชิญท่านลัดดาวันหลวงอาจผู้พิพากษาหัวหน้าศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดกาฬสินธุ์ ลำดับที่สี่เรียนเชิญท่านพันเอกประวัติจารุตัน รองกอรมนจังหวัดกาฬสินธุ์ลำดับที่ห้าเรียนเชิญท่านพลตำรวจตรีอัครพงศ์พิมลสิริรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสี่รักษาราชการแทนผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดกาฬสินธุ์ ลำดับที่หกเรียนเชิญท่านรุติศักดิ์รังสีรองผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ลำดับที่เจ็ดเรียนเชิญท่านเอกทีปลาภพิพิธมงคลอัยการจังหวัดผู้ช่วยลำดับที่แปดเรียนเชิญท่านเจรพัฒน์ปานเกษมอัยการจังหวัดคดีเยาวชนและครอบครัวจังหวัดกาฬสินธุ์ลำดับที่เก้าเรียนเชิญท่านประดุงศักดิ์อิ่มเอิบปลัดจังหวัดกาฬสินธุ์ลำดับที่สิบเรียนเชิญท่านสันติจตุพันธ์นายอำเภอเมืองกาฬสินธุ์ลำดับที่สิบเอ็ดเรียนเชิญท่านสยามพัฒน์ทิพย์สอนผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดกาฬสินธุ์และลำดับที่สิบสองเรียนเชิญท่านนภศรระยาลอวัฒนธรรมจังหวัดกาฬสินธุ์เรียนเชิญทั้งสิบสองท่านได้ถวายปัจจัยไทยธรรมแด่พระสงฆ์ในชุดที่สองเรียนเชิญครับ ครับและในชุดที่สามครับเรียนเชิญ ท่านแขกผู้มีเกียรติได้ถวายปัจจัยไทยธรรมแด่พระสงฆ์ดังรายนามดังต่อไปนี้ครับลำดับที่หนึ่งครับเรียนเชิญคุณนันทนัทศรีสว่างวงศ์ลำดับที่สองเรียนเชิญคุณสังวานเหมนวล ลำดับที่สามเรียนเชิญท่าน กกตจังหวัดกาฬสินธุ์ลำดับที่สี่เรียนเชิญท่านธนรักษ์พื้นที่กาฬสินธุ์ลำดับที่ห้าเรียนเชิญท่านประชาสัมพันธ์จังหวัดกาฬสินธุ์ ลำดับที่หกเรียนเชิญท่านนายอำเภอดอนจานลำดับที่เจ็ดเรียนเชิญท่านพาณิชย์จังหวัดกาฬสินธุ์ ลำดับที่แปดเรียนเชิญท่านรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาฬสินธุ์ ลำดับที่เก้าเรียนเชิญท่านรองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดกาฬสินธุ์ ลำดับที่สิบเรียนเชิญท่านผู้แทนนายอำเภอกำมะลาไสยลำดับที่